เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย แล้วก็ข้าวก็ยังเป็นผลผลิตที่สำคัญของประเทศ รวมไปถึงข้าวเนี่ยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าด้วยความที่เรากินข้าวจนชินทุกวันหรือเปล่า มันเลยทำให้เราไม่รู้ถึงคุณค่าของข้าวสักเท่าไหร่ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันก่อนนะคะเบนก็ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนสมัยเรียนมัธยมมา และเบนก็จะเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนเลยที่กินข้าวหมดจานกินแบบว่าเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวอะไรเงี้ย เพื่อนเบนก็จะชอบแซวว่าเฮ้ยแกแบบว่าเป็นลูกคนจีนหรือวะแบบทำไมต้องกินข้าวหมดขนาดนี้แกรู้ป่ะมันดูแบบแมนมากเลยอะไรเงี้ยเบนก็จะตอบเพื่อนไปว่าก็เพราะว่าพวกแกไม่รู้จักคุณค่าของข้าวนะสิแกก็เลยแบบกินเหลืออย่างเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ถามว่าเบนรู้สึกเหมือนที่เบนตอบไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เบนก็จะบอกเลยว่าแบบก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่มันไม่ใช่เหมือนกับตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เบนได้ไปเที่ยวแม่แจ่มมา เบนเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ตอนที่เบนได้มีโอกาสไปเที่ยวแม่แจ่มช่วงที่นาข้าวกำลังสวยใช่ค่ะ ตอนนั้นที่เบนไปถึงนะคะ ก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงพอดีเลยค่ะ อีกประมาณสัก1 เดือนนะคะ เขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ และตอนแรกที่เบนเลือกไปนะคะ ก็คืออยากจะไปดูนาข้าวสวยๆอย่างเดียวเลยค่ะ ใครก็บอกกันว่าสวยนักสวยหนางานนี้ต้องไปจัดเต็มซะหน่อยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงแม่แจ่มนะคะเบนก็ขอแวะบ้านแม่กลางหลวงก่อนนิดนึงค่ะเพราะเขาก็บอกว่านาขั้นบันไดที่นี่นะคะ ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ นาข้าวขั้นบันไดที่นี่ก็สวยเหมือนที่ใครๆบอกจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าเบนมาแค่แป๊บเดียวนะคะ ฝนก็ดันตกลงมาซะงั้นค่ะ แต่ก็ถือเป็นโชคดีของเบนนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเบนก็ได้ไปนั่งหลบฝนคุยกับคุณลุงชาวเผ่าปกาเกยอที่เขานั่งทำงานอยู่แถวนั้นพอดีเลยค่ะ ขอหลบฝนหน่อยนะคะ ข้าวสวยมากเลยค่ะ อันนี้อีกนานไหมคะ กว่าจะเก็บเกี่ยว อีกนานไหมคะ
ก็ประมาณพฤศจิกา
พฤศจิกาเดือนหน้าค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรอะคะ
มันจะเป็นข้าวท้องถิ่นนะเนาะ
ข้าวท้องถิ่น มีชื่อพันธุ์ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นภาษาเราก็จะเป็นเขาเรียกบือโปโล
ดูบูโร
บือโปโล
ดูโปโล เป็นภาษาบื
บือโปโล
อโปโล
เป็นภาษาของปากยอ
เป็นภาษาปากกยอค่ะแล้วลักษณะเม็ดมันล่ะคะเป็นยังไง
มันจะเม็ดกลมอ่ะ
เม็ดกลม
คล้ายๆข้าวญี่ปุ่นแต่ว่าเม็ดจะใหญ่กว่า
เม็ดใหญ่กว่า
ครับ
สีขาว
อ้วนอ้วนครับ
อ้วนกว่าสีขาว แล้วข้าวพันธุ์นี้ทำไมถึงเลือกปลูกพันธุ์นี้อะคะ
ก็ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วเขาจะปลูกผักชนิดนี้ครับข้าวชนิดนี้นะ
อ่ะแล้วข้าวอันนี้ปลูกครั้งปีหนึ่งกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ปลูกตอนเริ่มปลูกตอนไหนคะ
เริ่มเตรียมพื้นที่ตั้งแต่พฤษภา
พฤษภา ก็มาเก็บช่วงพฤศจิกา
ช่วงพฤศจิกา
ค่ะแล้วก็ปลูกไว้กินเองหรือว่าขายคะ
ก็หลักๆก็ไว้กินเองนั่นแหละแต่ว่าถ้าเหลือก็ขายนิดๆหน่อยๆอ่ะ
ไว้กินเอง
เขาจะเผื่อว่ามีแขกมาเยือนบ้างนะบางครั้งก็เนี่ย
หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ เราก็ต้องเริ่มออกเดินทางกันต่อแล้วล่ะค่ะ เป้าหมายต่อไปของเบนก็คือบ้านป่าบงเปียงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่เบนตั้งใจว่าจะไปดูนาขั้นบันไดค่ะ เขาว่ากันว่านะคะนาขั้นบันไดที่นี่เนี่ย ซ่อนตัวอยู่ภายในภูเขาค่ะ และโดยเฉพาะเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็แบบว่าสวยอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะเบนก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็เดินทางมาถึงยังหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติอินทนนท์นะคะ น้ำตกแม่ปาน ซึ่งที่นี่ค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะต้องเดินเท้าเข้าไปต่อนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเบนก็เลยตัดสินใจว่าโอเคยังไงเดินก็เดินค่ะงานนี้ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะคะเบนก็เดินเข้าไปประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จๆก็ถึงแล้วล่ะค่ะ แต่ที่ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะแบบว่ามีทางบางช่วงที่เละมากอะไรเงี้ยก็เดินลำบาก แต่ว่าด้วยบรรยากาศรอบๆที่แบบว่าเป็นธรรมชาติสดชื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้แบบเดินแบบไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย พอไปถึงจุดที่จะข้ามไปดูนาขั้นบันไดนะคะ ก็มีแค่คันดินเท่านั้นนะคะที่กั้นเว้นอยู่นะคะ แล้วพอเบนก้าวผ่านคันดินเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม นาขั้นบันไดแบบว่า ไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วก็แบบสวยมากค่ะ แล้วพร้อมกับอากาศที่แบบว่าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย แสงแดดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ แค่แบบว่าได้นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แบบนั่งมองนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบฟินแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ฟินกับนาข้าวสวยๆเมื่อวานไปแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่เบนไปใส่บาตรตอนเช้ามาค่ะ ก็ยังไม่มีโปรแกรมอะไรเลยนะคะ แต่ก็เป็นโชคดีของเบนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เบนได้พักที่บ้านม่อนไม้งามค่ะ ซึ่งมีคุณแม่บัวผันเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ นอกจากคุณแม่บัวผันเนี่ยจะดูแลบริการเบนเป็นอย่างดีแล้วค่ะ คุณแม่บัวผันเนี่ยยังทำให้เบนได้เห็นกรรมวิธีการนึ่งข้าวเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วยนะคะ ซึ่งกรรมวิธีของแกนะคะ ก็จะเป็นแบบโบราณดั้งเดิมค่ะ คือเป็นการก่อไฟจากฟืนค่ะเบนก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ไม่เคยตื่นเช้ามานึ่งข้าวหุงข้าวหรือว่าทำกับข้าวอะไรเลยค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปก็ได้นะคะ แต่การที่ได้ลองนึ่งข้าวสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ หรือแค่แบบว่าได้นั่งสังเกตการดูใกล้ๆนะคะ ได้เห็นการทำแล้วก็รอจนข้าวมันสุกค่ะทำให้เบนรู้สึกถึงคุณค่าของข้าวแต่ละเม็ดมากขึ้นค่ะ ยายขอร้อนเลยค่ะ อันนี้เราทำอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าสูนข้าว
สูนข้าว
จะสูนข้าว
สูนข้าวเพื่ออะไรคะ
สูนให้มันเย็น ถ้ามันหอนเราเอาใส่กล่อง มันจะเละ จะบางแก่ว่ามันจะแจ๊ะ
เจ๊เละนั่นเอง
อืม
ยายก็ทำไป หนูก็กิน ข้าวยายลำแต่
อืม
เป็นมื้อเช้ามื้อแรกที่แม่แจ่มนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าแจ่มมาก กับข้าวก็แบบพื้นๆธรรมดานี่แหละนะคะ แต่พอได้กินกับข้าวนึ่งร้อนๆนะคะ มันแบบสุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม มันเลยทำให้เบนรู้สึกอยากจะไปดูนาข้าวที่นี่บ้างค่ะ แม่บัวผันค่ะ ก็เลยพาให้เบนได้ไปรู้จักกับคุณลุงประสงค์สุดหล่อนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของแม่บัวผันนี่แหละค่ะ คุณลุงเขาก็กำลังจะออกไปนาพอดีเลยค่ะ เบนก็เลยขอติดสอยห้อยตามคุณลุงเขาไปด้วยเลยค่ะ คุณลุงประสงค์นะคะ ก็ใจดีใจดีค่ะ พาเบนไปที่นาของลุงแกด้วยนะคะ แล้วก็ยังเล่าเรื่องราวต่างๆ ของข้าวมากมายค่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ ว่าข้าวตั้งท้องมันเป็นยังไงค่ะ อันนี้นาข้าวที่ลุงบอกว่าจะพามาดูใช่ไหมคะ
อันนี้ละที่จะพามาดู
ของลุงเลยป่ะคะเนี่ย
นะของลุง
ทำไมบางต้นมันก็ดูแบบว่า อย่างเงี้ยค่ะ มันทำไมดูแบบป่องๆกลาง
อันนี้เขาเรียกข้าวตั้งท้องเนี่ย นี่กำลังตั้งท้องอย่าง
ข้าวตั้งท้อง
ข้าวตั้งท้องกำลังจะออกรวงเนี่ย
แล้วพอเสร็จปุ๊บออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงคะ อย่างนี้
นี่เริ่มออก
เริ่มออก
มา
เป็นใบก่อน
ฮะเนี่ยออกมาแยกออกมาจากท้อง
อ๋อ อ๋
เห็
อ
นนิดๆถ้าออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ แล้วทำไมอันนี้มันมีสีขาวๆอะคะ
อันนั้นเขาห้องดอกมันดอกข้าวทุกเมล็ดนี่มันจะออกดอกแล้วมันจะผสมพันธุ์ของมันเอง
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติเอาดอกของมันผสม น่าจะกลายเป็นข้าวมีเมล็ด
อ๋อ
ถ้ามันมีดอกก็มีเมล็ดมีแต่เปลือก
ต้องมีดอกถึงจะสมบูรณ์
ต้องมีดอก
ฤดูทำนาปกตินะคะ ก็จะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคม แต่ว่าถ้าปีไหนเนี่ยที่ฝนตกช้านะคะ ก็จะเลทไปประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ เพราะว่าในการทำนานะคะ จะต้องใช้น้ำถึง 80% ค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีประปาภูเขาเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งคุณลุงประสงค์คนนี้แหละค่ะ ก็เป็นผู้ที่ดูแลประปาภูเขาของที่นี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือพันธุ์ข้าวค่ะ จะต้องเลือกพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับพื้นที่นะคะ อย่างที่นาของลุงประสงค์เองค่ะ ก็จะมีพันธุ์ข้าวที่แตกต่างจากบ้านป่าบงเปียงนะคะ ถึงแม้ว่าพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะค่ะ คุณลุงคะวันนั้นหนูไปที่บ้านป่าบงเปียงมาหนูก็เห็นข้าวแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็ต้นมันสูงเนี่ยค่ะ เท่าเกือบเท่าอกเลยค่ะ มันเป็นข้าวพันธุ์อะไรอะคะ
นะเขาห้องเข้ากข6
กข 6
พัน กข6
แล้วทำไมเขาไม่เอาข้าวพันธุ์นี้ไปปลูกอะคะ
สภาพอากาศมันมาฮื้อกันครับ
อืม
ตังปุ่นนี่ อากาศมันร้อน มันเย็นนะที่นี่มันร้อน
อืม แล้วพันธุ์ข้าวที่ลุงปลูกนี่พันธุ์อะไรนะคะ ชื่อพันธุ์อะไรนะคะ
ชื่อพันธุ์สันปะตอง2
สันป่าตองสองมันมาได้ยังไงอะคะพันธุ์นี้ข้าวพันธุ์นี้ค่ะ
มาตอนแรกทางเกษตรอำเภอ
อืม
เขาคัดมา จะบ้านทดลองพอ ว่ามันจะได้ผลผลิตก็
เหมือนให้มาทดลองปลูกไงใช่ไหมคะ
ให้ทดลองปลูกตอนแรกๆนะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะผลตอนแรก
เขา ชาวบ้านเอามาปลูกลุงเอามาปลูกมันก็รู้สึกว่ามันได้ผลผลิตหนักกว่าเดิมที่ข้าวพันธุ์ที่เขาปลูกมาก่อน
แล้วแต่ก่อนลุงปลูกข้าวพันธุ์อะไรคะ
ๆตอนก่อนนี้ปลูกข้าวหมูนอง
เหมยนองเหมยนองนี่เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองเหรอคะ
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของแม่แจ่ม
อ๋อของแม่แจ่มเลย
ของข้าวของแม่
ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยหันมาปลูกสันป่าตองกันหมดแล้ว
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองหายไปเลยไปนี้มันมีเลย
แล้วยังมีคนปลูกอยู่บ้างไหมคะ
มีที่ไกลๆมีอยู่ แถวบนดอย
แต่ถ้าเรามาก่อนหน้านี้สักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เราก็อาจจะได้เห็นวิธีการทำนาค่ะ ซึ่งมีการตกกล้าหรือว่าการเตรียมต้นกล้านะคะ แล้วก็มีการไถนาเตรียมดินค่ะ ซึ่งก็จะมี 3 ขั้นตอนนะคะ คือไถดะ ไถแปร แล้วก็ไถคลาดค่ะ ส่วนขั้นตอนที่เบนคิดว่าน่าจะหนักเอาการอยู่นะคะ ก็คงจะเป็นการปักดำหรือว่าการปลูกข้าวนั่นเองค่ะ เพราะว่าต้องก้มๆเงยๆย่ำไปบนโคลนที่แฉะๆค่ะ ไหนจะแดดที่ร้อนอีกนะคะ นี่ขนาดฟังจากที่คุณลุงประสงค์เล่าให้ฟัง แล้วก็มโนเอาจากที่เคยเห็นในทีวี บวกกับที่เห็นต้นข้าวเรียงรายอยู่มากมาย คือว่ามันเยอะมากเลยค่ะ เบนว่านะคะ งานนี้ก็ต้องใช้ความอดทนมากๆเลยล่ะค่ะ กว่าจะปลูกหมดนะคะ ยังไงก็ต้องขอนับถือในความอดทนของคุณลุงคุณป้านะคะ งานนี้แบบต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ หลังจากปลูกข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการดูแลใส่ปุ๋ย ป้องกันแมลงศัตรูข้าว แต่ว่าถ้ามีต้นไหนล้มนะคะ ก็จะต้องมีการปลูกซ่อมแซม จากนั้นก็รอให้ข้าวแตกกอ ตั้งท้อง ออกรวง และก็ออกดอกค่ะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่เบนไปพอดีเลยค่ะ จะสังเกตนะคะว่าช่วงนี้จะต้องมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ เพราะว่าจะเป็นช่วงของการสร้างเมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ การเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ ข้าวก็จะออกรวงสีทอง สวยทั่วทั้งม่อนเลยค่ะ ชาวบ้านที่นี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ คุณลุงประสงค์บอกว่าที่นี่ยังมีการเอาแรงกันอยู่ค่ะ แล้วเวลาเกี่ยวข้าวลุงทำไงอะคะ
ก็ใช้เคียว
ใช้เคียว ใช้แรง
ใช้แรง
แรงคน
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 แรง
แล้วว่ากว้างขนาดนี้แล้วลุงทำไงอะคะ
ก็คนเขาเอาแรงกัน
เอาแรงคือ
อย่างเจ้าโน้นเกี่ยวก่อนลุงก็ไปช่วยก่อน
ค่ะ
ช่วยเขาก่อนแล้วถึงเวลาลุงเกี่ยวเขาก็มาช่วยอีก เขาไปกันเรื่อยๆทุกเจ้าทุกเจ้า
ช่วยกันหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
ช่วยกันทั้งหมู่บ้าน วันหนึ่งก็ได้ประมาณ20 คน30 คนแต่ละเจ้า
โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ
วันหนึ่งก็เสร็จเจ้าหนึ่งก็เสร็จเกี่ยว
วันเดียวก็เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จ
อืมงั้นก็บอกผัดกันไปเรื่อยๆอย่างนี้
พาดกันไปเรื่อยๆและพอถึงปลูกก่อนปลูกหลังไง
ก็เป็นเหมือนแบบว่ากิจกรรมร่วมกันทำในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำร่วมกัน
อ๋อโดยที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องใช้อะไรสักอย่างเลย ก็ดีนะคะ มาด้วยใจ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะจบนะคะ ยังต้องมีการนวดข้าว สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเหยียบข้าว ตีข้าว แต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้เครื่องนวดกันหมดแล้วล่ะค่ะ ได้ข้าวเปลือกมานะคะ เราก็ยังกินไม่ได้นั่นแหละค่ะ ก็ต้องเข้าไปโรงสีข้าวอีกนะคะ ถึงจะได้เป็นเมล็ดสวยๆออกมา ให้เราได้ไปนึ่งไปหุงทานกินกันค่ะ ตอนนั้นนะคะเบนก็ไปแม่แจ่มมาแค่ 2-3 วันเองค่ะ แต่กลับรู้สึกว่าได้อะไรดีๆกลับมาเพียบเลยนะคะ มากกว่าแค่ที่จะไปดูนาขั้นบันไดสวยๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเบนก็คงไม่รู้สึกถึงคุณค่าของข้าวสักเท่าไหร่ค่ะ จนได้มาเห็นว่ากว่าจะเป็นข้าวเม็ดสวยๆแต่ละเม็ดที่เรากินกันนะคะ จะต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ใช้ทั้งความอดทนมากแค่ไหนค่ะ ถึงตอนนี้นะคะเบนก็พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเบนเนี่ยรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของข้าวจริงๆแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เบนอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ